เหรียญสองสี 10 บาท ของกรมการค้าภายในนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ สง่างามมากครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่ 9 ด้านนี้ด้านหน้านะครับ เป็นด้านหลังนะครับ เป็นตราของกระทรวงการค้าภายในนะครับ เป็นเหรียญ 10 บาทสองสีนะครับ 60 ปีการค้าภายในกรมการค้านะครับ